ทีนี้เรามาดูตัวระบบนะฮะ เริ่มต้นจาก power supply ฝั่ง high side นะครับ ที่ผมใช้จะเป็น switching ขนาด สี่สิบแปด ถึง หกสิบสาม โวลต์นะครับ มี อาจจะเพิ่มตัวจอ แสดง โวลต์กับแอมป์นะครับ เพราะว่าตอนที่เราจูนเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่โวลต์ back อี เอ็ม เอฟ เนี่ยนะฮะจะเกินไปเยอะนะฮะมันจะต้องดับด้วยตัวเองนะครับ หรือถ้ามีการกระชากกระแสเนี่ยนะฮะไอ้ switching จะต้องดับได้ด้วยนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ จะมี ขั้วบวกขั้วลบตามปกติ นะฮะสายต่อมอเตอร์ ยู วี ดับเบิลยู ตามปกตินะครับจะเว้นกรณีที่ผมบอกว่าให้สลับขั้วนะครับ น้ำเข้านะฮะจะอยู่ฝั่ง ที่เขียนทางด้านนี้นะครับ ส่วนน้ำออกก็เหมือนกัน นะฮะเพราะว่าเซ็นเซอร์วัด heat sink จะอยู่ฝั่งทางน้ำออกนะครับ ตัวสายสัญญาณ heat sink นะฮะก็จะ เป็นเส้นนี้นะครับ มีสีดำและสีน้ำตาล นะ สายสัญญาณจะอยู่ตรงปลายที่สายสัญญาณนั้นจะอยู่ตรงปลายชุดเดียวกับ สายของ receiver นะครับ ตัวขั้ว receiver ผมได้แนะนำไปใน Presentation นะครับ เพราะเราต้องสลับกัน หาความเป็นได้ทั้งหมด แปด กรณี ส่วนสาย harness นะครับ ผมให้ความยาวไป สองจุดห้า เมตร นะฮะแต่ถ้าต้องการให้สั้นกว่านี้ก็ตัดได้นะครับ แต่ว่าคงต้องทำชุดใหม่มาให้ ตัวกล่องนะครับที่คุม logic board นะครับ สัญญาณ logic ทั้งหมดนะฮะรวมทั้ง แคนทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในกล่องสีดำนี้นะฮะ มีสายเข้าสองชุดนะครับ เวลาถอด connector อย่าอย่าดึงอย่าพยายามดึงสายไฟนะฮะพยายามงัดออกนะครับ ด้านล่างของกล่องนะฮะได้เขียนเลข ไอ ดี ไว้ นะครับ จะเป็น หมายเลข ไอ ดี ของตัว Wi-Fi นะครับกับ Password นะครับกับเวอร์ชันของตัว เฟิร์มแวร์ที่ผมเขียนลงไป ออกจาก สาย connector นะครับ จะมี มาที่ตัว แปด pin และ สิบสอง pin connector นะครับ ตัว สิบสอง pin ก็เสียบเข้ากับตัว เอ็น ดี อาร์ นะครับ ส่วนตัว แปด pin นั้นจะมี การเชื่อมต่อนะครับ ก็คือ อย่างแรกจะเป็น ตัวคันเร่งนะครับคันเร่งใช้สี่เส้น นะเข้าสิบสองออกห้า ทีนี้ ตัวสัญญาณที่ใช้จริงๆมันแค่ สามจุดสาม โวลต์นะครับก็ ให้ใช้ ตัว voltage divider นะ สิบ เค กับ ยี่สิบ เค นะครับมาแปลงสัญญาณ ให้เหลือ สามจุดสาม นะครับเข้าตรงสายสีม่วง นะผมเขียนวงจรง่ายๆไว้ด้านหลังนะครับ ส่วนสาย แคน นะก็จะมีสีเหลืองเป็น แคน high สีเขียวเป็น แคน low นะครับ ตรงปลายสาย แคน นะครับก็ขอให้ใส่ thermistor หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มทั้งสองข้างนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะฮะก็คือ ตรงออกมาจากด้านหลังของ ตัวกล่องนะฮะ มันจะมีสายสีส้มนี้นะครับเป็นสายไฟ ที่จะไปเลี้ยงห้าโวลต์สายไฟห้าโวลต์นะครับที่จะเลี้ยงชุด Wi-Fi นะฮะที่อยู่ในกล่องเพื่อใช้ในการจูนนะครับตัวห้าโวลต์เอามาจาก connector แปด pin นะครับ ตัว power supply นะครับผมได้ให้ผมได้เชื่อม power supply ที่เป็น switching หก แอมป์ไปให้นะครับ ตัว switching นี้ต้องไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าค่าที่จูนไว้บางค่าที่อยู่ใน ในกล่องเนี่ยนะฮะผม ได้ตั้งค่าให้ตรงกับ โวลต์ที่ออกมาจาก switching ตัวนี้นะฮะอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือ ยู เอส บี นะครับซึ่งไปต่อกับจอ Android นะครับถ้าผมเปิด สิบสอง โวลต์นะครับให้เข้า ตัว กล่องนะฮะ ก็จะมีสัญญาณก็มีสัญญาณไฟตรง เอ็น ดี อาร์ นะครับทำงานต้องทำงานตามปกตินะครับ แล้วก็ถ้ามีการต่ออย่างทุกอย่างอย่างถูกต้องเนี่ยนะฮะตัว แอล อี ดี ตัวกลางจะเป็นสีเขียวนะครับ selector ข้างในเนี่ยนะฮะหก step นะครับ ตัวหนึ่งถึงห้าเนี่ยนะเป็นคำสั่งเป็นการเปลี่ยนคำสั่ง แคน นะเพื่อให้คันเร่งหรือมอเตอร์ หรืออินเวอร์เตอร์เนี่ยนะฮะ response นะตามชุดคำสั่ง แคน สาม สี่คำสั่งนะครับที่ผมได้ให้ได้ไปในตารางนะครับ ตัวหมุนซ้ายสุดนะฮะจะเป็นตัวสีเขียวนะครับ แต่เดิมที่ตั้งไว้คือจะเป็นสัญญาณ เป็นการขับขับขี่แบบ Eco นะฮะ ส่วนถัดมาจะเป็นระดับสองและระดับสามนะครับระดับสามก็เหมือนเทอร์โบ สี่กับห้านี้เป็น regen มากกับ regen น้อยนะครับ ส่วนหกเนี่ยนะฮะก็คือตัดสัญญาณ แคนที่ออกไปนะครับเพื่อใช้ แคนข้างนอกนะฮะเพราะนั้นก็ถ้าเขียน แคนคำสั่งชุดคำสั่งแคนเอง นะครับก็ให้หมุนมาที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ทีนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ มีสิ่งที่ข้อสังเกตคือถ้าสูตรสมมุติว่าสาย แคนไม่ครบนะครับ ตัว แอล อี ดี ทั้งสองนะจะจะกระพริบ นะครับ